ทำไมถึงมาเชียร์ทีมการท่าเรือไทย FC อะคะ
ก็เพราะว่าคือพี่เบนนะคะชื่อธงชัยคุณถึงนะคะคือมาอยู่ที่สโมสรนี้ก็เลยมาติดตามก็เลยมาเชียร์มาถ่ายรูปด้วยค่ะ
เสน่ห์ของการท่าเรือไทย FC เป็นยังไงบ้าง
เสน่ห์เหรอคะก็คงจะเป็นที่กองเชียร์ค่ะแล้วก็การเล่นของนักฟุตบอลในทีมค่ะ
สไตล์การเล่นฝีมือ
สไตล์การเล่นเหรอคะก็ ลุกดุดันใช่
ซึ่งมันขัดแย้งกับ
ให้น้องคนนั้นมาเป็น <laughs>
ตารางคะแนน
ใช่ค่ะ
ท่าเรือเลย
ใส่ท่าเรือได้ไหม
ซึ่งมันอยู่แบบท้ายๆที่สองค่ะนับจากล่างค่ะคือใช่ไหม
แต่ก็สนุกแต่ก็ได้ใจกองเชียร์
ค่ะแล้วก็สนุกค่ะได้ใจค่ะกองเชียร์ค่ะ
จะช่วยเต็มที่จะช่วยเต็มที่ แล้ว เรามีการแบบ เราชอบฟุตบอลอย่างเงี้ยเราศึกษาข้อมูลแบบดูสื่อต่างๆต้องแบบดูทีวีกีฬาหรืออะไรเพื่อการเก็บข้อมูลในการแบบเชียร์ของเราให้มีอรรถรสบ้างไหมคะอย่าง
ก็มีค่ะอย่างเช่นก็คืออินเทอร์เน็ตว่าการเชียร์ก็คือว่าเจอกับทีมไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะดูตารางการเชียร์ว่าเจอพบกับทีมอะไรแล้วก็ไปดูว่าสโมสรนี้สโมสรผลการเล่นเป็นไงไปดูคลิปที่แบบเคยมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปดู
ก็ทำเราก็เก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่ะแล้วอย่างเราอ่ะ
ครับก็ ยังไงฮะมันแบบ
เราติดตามจากสื่อไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็ติดตามจาก อินเทอร์เน็ตบ้างครับแล้วก็มีแบบข่าวอะไรเงี้ยครับ
หนังสืออะไร
แล้วก็พวกหนังสือพวกสยามกีฬาบ้างฟุตบอลสยามบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วกลุ่มเพื่อนๆเรานี่เขาดูบอลกันเยอะเราแบบมีคุยกันมั้งไหมอะไรอย่างเงี้ย
ดูครับดูครับอย่างที่บ้านหรือว่าที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะติดตามหรือบางทีก็ถามกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาที่เราไปเชียร์มันจะมีบรรยากาศแบบนึงเราจะมีกลุ่มเพื่อนที่เชียร์คนละทีมอะไรอย่างเงี้ยเรามีแบบมีบลัฟกันบ้างไหมว่าเฮ้ยทีมนายแข่งกับเราเฮ้ยทีมตอนนี้ฟอร์มทีมนายบูว่าอะไรอย่างเงี้ยลองเล่าให้ฟัง
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรคือเหมือนว่า
ลองเล่าให้ฟัง
เราแม้จะคนละต่างสีต่างเสื้อกันแต่ว่า เชียร์ฟุตบอลเหมือนกันก็ไม่เป็นไรครับอ่า
ก็เป็นเพื่อนกันก็สนุก
เป็นเพื่อนกัน
อย่างเราล่ะคะมีเพื่อนๆที่แบบไปดูบอลด้วยกันร่วมอุดมการณ์เดียวกันไหม
ค่ะก็มีค่ะมีทั้งเพื่อนแล้วก็น้องด้วยแต่เชียร์คนละทีมเลย <laughs> ค่ะเขาก็คุยกันค่ะยังไงว่า การเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ก็ไม่ขัดแย้งกันอะไรค่ะก็ฟุตบอลค่ะดูด้วยใจฟุตบอล <laughs> บอลไทยค่ะ
แล้ว เราเป็นกองเชียร์อย่างเงี้ย เราเวลาที่เรามาเชียร์เราก็จะแบบมีเพื่อนใหม่อาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นลุงเป็นป้าอะไรของเรา
ค่ะ
เราแบบสิ่งที่เราได้แบบเรายังเป็นเด็กมัธยมอยู่เลยแต่ว่าเราได้แบบเพื่อนต่างวัยเราคิดว่านอกจากการมาดูบอลได้ความสนุกแล้วเราได้อะไรกลับไปบ้าง
ก็คงได้มิตรภาพอะค่ะค่ะก็คือ มิตรภาพแล้วก็แบบสังคมเจอกับเพื่อนใหม่ได้ปรับตัวเจอกับรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปลื้มเหรอคะเรามาดูบอลนอกจากได้ความสนุกเวลาบอลแพ้กับบอลชนะต่างกันไหม
ต่างครับผม
ลองเล่าแบบที่เราประทับ
เวลาแบบชนะก็แบบจะเหมือนแบบ เดินไปไหนจะมีแต่คนมองอะไรเงี้ยแบบจะ
ยืดยืดยืด
ยืดยืดนะแต่เวลาแพ้นี่แบบโอ้โหคอตกเลยอะไรเงี้ยเดิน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 เลย
เออ รีบกลับบ้าน
รีบกลับบ้านนะอายเขาครับ
<laughs> แล้วน้องเบนล่ะคะ
น้องเบนก็ บอลแพ้ก็คือทุกครั้งคือจะเตรียมเสื้อมาค่ะเพราะแพ้เมื่อไหร่ไปห้องน้ำก่อนเลยเปลี่ยนเสื้อ <laughs> ประมาณนะคะแต่ก็ ก็ความรู้สึกก็ต่างกันนะคะถ้าชนะก็คือแล้วก็เห็นนักกีฬาเขาก็ทั้งโค้ชทั้งทีมกองเชียร์เขาก็แบบดีใจแล้วก็ดีใจถ้าส่วนแพ้เขาก็จะแบบ ก็คือแบบ
เศร้าไปด้วย
คือใช่ก็คือเศร้าเศร้าไปด้วยทั้งนักกีฬากองเชียร์ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยนอกจากดูบอลแล้วก็ยังมีกิจกรรมอดิเรกงานอดิเรกที่เกี่ยวกับฟุตบอลอย่างปื้มก็คือฝันอยากจะเป็นผู้รักษาประตูอยากให้ปื้มเล่าให้ฟัง
ครับ หรือว่า จะเป็นอะไรก็ได้ฮะเกี่ยวกับวงการฟุตบอลอะไรเงี้ยครับที่แบบจะพัฒนาด้วยหรือว่า ทำยังไงก็ได้ให้ฟุตบอลไทยเจริญไปข้างหน้าก็พอแล้วครับ
แล้วปื้มโดยส่วนตัวแล้วปื้มมีกิจกรรมอะไรบ้างครับเป็นผู้เล่นเองด้วย
ก็ เป็นผู้เล่นด้วยครับแล้วก็
เล่าให้ฟังหน่อย
สอนเพื่อนบ้างหรือว่าแนะนำเขาว่าเขาเป็นอย่างนี้อยากจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเราเล่นตำแหน่งอะไรคะ
ผู้รักษาประตูครับ
อ๋อผู้รักษาประตูแล้วแบบเรามีแบ่งเวลาฝึกซ้อมอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อก็มีครับบางทีก็ เรียนแบบให้มันนั่นก่อนครับแล้วเวลาจะ
พื้นฐาน
ซ้อมอะไรเงี้ยก็จริงจังอะไรเงี้ยครับ เรียนก็จริงจังเรียนก็จริงจัง
เช่นนะคะเรื่องเรียนแล้วก็ต้องเป็นหลักต้องมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็อย่างเช่นเสาร์อาทิตย์ส่วนมากฟุตบอลก็จะแข่งแค่เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะก็เราก็ถ้าเราทำการบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยคือแบบว่างแล้วก็คือเราก็มาเชียร์ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่เป็นพูดไปครับผมแบบทำการบ้านเสร็จเรียนให้ อยู่ในระดับที่เราคิดว่าควรจะเป็นอะไรเงี้ยครับพอเสร็จแล้วก็มาดูฟุตบอลอะไรเงี้ยครับแต่อย่างผมเนี่ยต้องขอแม่ก่อนอะไรเงี้ย
มาจากอยุธยาใช่ไหม
ครับเพราะว่าผมนี่ไกลนิดนึงนะก็เลยดู
แล้วมาตามเชียร์ยังไงจากอยุธยา
ว่าบีจีไปแข่งที่ไหนผมก็จะนั่งรถตู้ไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้
ตามไปอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไม่บางทีก็ดูทาง เน็ตหรือทีวีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าบ้านผมไม่มีจาน
ถ่ายทอด <laughs> แล้วเบนเราเบนตามเชียร์ท่าเรือยังไงบ้าง
ก็ตามเชียร์ท่าเรือนะคะถ้าไม่มีโอกาสได้มาก็จะดูทางทีวีค่ะแล้วก็ส่วนมากก็จะมาก็คือก็จะมากับพร้อมพี่เขาเลยค่ะก็มาตามเชียร์ก็มาพร้อมกันแล้วก็มาถ่ายรูปด้วยค่ะ
ให้คำจำกัดความของแบบทีมฟุตบอลของเราหน่อยเอาคำเอาสั้นๆสัก ประโยคนึงอย่างเงี้ยทีมบางกอกกลาสของเราเป็นอะไรยังไง
Family we are พวกเราครอบครัวเดียวกันครับ
ว้าโอเคว่า อยากเป็นครอบครัวเดียวกับเขาไหม
เฮ้ยเอา
ก็สุภาพบุรุษลูกหนังแห่งคลองเตยค่ะ
โอเคขอบคุณมาก โอเคไหม
นี่ก็มีโอกาสเลิกงามยามดีมาได้คุยกับเยาวชนของสโมสร BG แล้วก็การท่าเรือนะครับ
ที่การท่าเรือค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เป็นดิ
เขาเพิ่งว่า เขาเพิ่งว่าเป็น
เป็นสาวเบน
หน่วยก้านดี
เรา
ดิกกลมดิก
ก็อีกไม่เกิน 4 แมตช์ 5 แมตช์ก็จะจบเลกแรกแล้วนะ ก็จะถามน้องๆเยาวชนที่เป็นแฟนของ BG แล้วก็ท่าเรือนะครับว่าคิดอย่างไรกับทีมตัวเองนะครับ เดี๋ยวให้น้องปลื้มก่อนครับ
ครับ ผมก็ ก่อนจะจบเลกแรกก็คาดหวังว่าอย่างน้อยครับพี่ต้องติดในสัก สามอันดับแรกหรือว่าสี่อันดับก็พอครับพี่ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนนี้รู้สึกมันเริ่มแบบสะดุดบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากให้มันไปมากกว่านี้เลยฮะเดี๋ยวมันจะไม่ทันการซะก่อนครับ
น้องเบลา
ก็สำหรับเบนนะคะ ก็อยากจะเหลืออีกแค่ไม่กี่แมตช์นะคะ ก็อยากจะให้ชนะทุกแมตช์เลยจะได้
คนสนค่ะ
<laughs> ชนะ ถ้าไม่ชนะก็เสมอก็ได้ค่ะ แต่อย่าแพ้ เพราะว่าเราจะได้ขยับขึ้นบ้างไม่ใช่อยู่กับที่หรือว่าลงมา เพราะว่านี่ก็จะล่างๆแล้วสุดท้ายแล้วด้วย ค่ะ
ก็เมื่อวานก็ชนะ เป็นนิมิตหมายอันดีว่าเราชนะ
เกมเยือน
ยะลา
ยาลา
ยะลา
เรียกว่าเกมเยือน
1-0 จากดิวิชั่น2
1-0เราเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราคือสิงห์บอลถ้วยจริงๆเราได้
ครับ
ใช่
ทำการ ชนะแล้วประเดิมมันก็จะเป็นนิมิตหมายอันดีเราก็จะ
อ๋อ
มาเยือนสนามศุภอีกแน่นอนปีนี้
คิดยังไงกับทีมท่าเรือตอนนี้ คิดยังไงมีความ
เบน
รู้สึกยังไงแบบ
รู้สึกเหรอคะ
คิดว่าแนวทางของการท่าเรือจะไปยังไง
ก็สำหรับเบนนะคะก็คิดว่า ปีนี้ คงจะไม่ตกชั้นนะคะ ถ้าชนะต่อไป ค่ะ
แน่นอน
แน่นอน
ใช่
แน่นอน
ค่ะ ก็อยากจะให้อยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกคือไม่อยากให้ลงไปในดิวิชั่น ล่างๆค่ะ
เอาฝากอะไรถึงนักเตะ
ฝากละ
และทีมงาน
ก็นะคะฝากให้นักเตะขยันซ้อมฟิตๆแล้วก็ ให้นักเตะนะคะขยันซ้อมแล้วก็ฟิตๆร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็ เก็บ3แต้มให้ได้ทุกแมตช์ค่ะ
ชอบใครเป็นพิเศษไหม
ชอบใครเป็นพิเศษเหรอ ก็ต้องวีก็ได้ค่ะเกาหลีอินเทนนิดนึงเกาหลีเดี๋ยวนี้ แล้วก็อีกคนต้องพี่ค่ะธงชัยกึนขุนทดค่ะ พี่เราเอง
เขาอยู่อยุธยาแล้ว
คิดว่าฟอร์มการเล่นของคิมเป็นยังไงตอนนี้
ก็รู้สึกว่าไม่บางทีก็
ได้ลงมา
ใช่ได้ลงน้อยคือได้ลงก็เห็นเมื่อแมตช์ก่อนใช่ไหมคะก็ลงไปแค่ครึ่งไม่ถึงครึ่งแรกเลยก็เปลี่ยนตัวออก ใช่
แล้วสำหรับธงชัย
ธงชัยก็นานๆค่ะถึงจะมีโอกาสได้ลงค่ะ <laughs> คือ
ฟอร์มเป็นไงช่วงนี้ฟอร์มเป็นไง
ฟอร์มก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ <laughs> ใช่
ฝากอะไรถึงธงชัยฝากอะไรถึงธงชัย
ก็ฝากให้ มาเลี้ยงลูกในสนามเยอะๆอ่ะ
ใครบอกยังไม่มีเมีย
ไม่มี ให้มาเลี้ยงลูกไม่ใช่ให้ก็คือ ให้ เออยังไงเอ่ยก็คือแบบ ในสนามนะคะก็เลี้ยงลูกบอลคือแบบส่งให้เขาทำประตูเก็บ
เก็บบอล
ให้ดีนะคะแล้วค่ะ
แล้วฝากถามปื้มด้วย
ครับ
อ่ะฝากน้องปุ้ม
ฟอร์มตอนนี้รีซอร์เป็นไง
รีซอร์เหรอครับผมก็ช่วงนี้ฟอร์มกำลังขาขึ้นเลยทีเดียวครับสามารถจ่ายห้าทำทะลุได้ครับโอ้โหเต็มที่ครับทุกนัดเลย
ตะคริวขึ้น
ก็ เขาก็ฟอร์มนี้ก็กำลังขาขึ้นนะผมจ่ายให้เพื่อนยิง สามารถลงไปล้วงบอลหรือว่าขึ้นมาทำเองได้ครับก็ถือว่าซื้อมาโคตรคุ้มครับ
แล้วให้กำลังใจท่าเรือหน่อย
อ่ะ
ท่าเรือเหรอครับสำหรับตอนนี้ผมก็เข้าใจว่าทีมค่อนข้างจะมีปัญหาสักนิดนึงใช่ไหมครับก็
มองหน้าเบนด้วย
ใช่ค่ะ
ขอฝากให้แข่งในเวลา6 โมงได้สนามไม่น้ำท่วมครับ แล้วก็
สปอตไลท์ได้ไหม
ฮะ
สปอตไลท์ไฟ
อ๋อครับผมก็แบบสว่างแบบจัดจัดอะไรเงี้ยก็แบบให้มันไอแบบเหมือนเมื่อก่อนที่เคยเป็นอะไรเงี้ยครับ ก็ขอให้การเงินคล่องๆอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ มีแฟนคลับมากขึ้นเหมือนแบบเมื่อก่อนเนี่ยฮะฉายาว่าสิงห์คลองเตยอะไรเงี้ยให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ให้ฟอร์มการเล่นดีขึ้นสามารถซื้อนักเตะที่ฝีเท้าดีเข้ามามากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ถีบบีจีตกรอบ
ก็ โอ้โหเอาเสมอเสมอกันดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ได้เจอกัน
คาดหวังยังไงกับเลกที่สองของ
เลกที่สองแล้วครับก็อยากจะให้บางกอกกล๊าส FC ครับกองหน้า ยิงให้เฉียบคมกว่านี้กองหลังก็ อย่าปล่อยมากเดี๋ยวจะเสีย เพราะว่าลูกเส้นข้างอะไรอย่างเงี้ยจะเสียมากง่ายไปหน่อยแล้วก็เกมเยือนครับเมื่อไหร่จะชนะสักทีก็ไม่รู้ครับก็ยังหาควานไม่เจอครับสำหรับในลีกนะครับผม
เล่นนะคาดหวังอะไรเลกสอง
เลขสอง
คาดหวังเหรอคะก็คือ ก็อยากจะคาดหวังก็คืออยากจะ ให้ก็อย่างที่บอกไปนะคะคือ
คน
มีแต่โซน A โซน
ใช
B โซน C โซน
่
E แต่เราไม่อยากอยู่โซนตกชั้น
ใช่เรายังไม่อยากอยู่โซนตกชั้นค่ะก็อยากจะให้ขึ้นไปอย่างที่บอกค่ะขอเลขหลักเดียวก็ได้ค่ะ <laughs> ขึ้นไป ค่ะ
เอาฟูล
สุดท้ายฝากถึงแฟนบอลทั้งสองทีมหรือว่าเชิญชวนเชิญชวนพวกแฟนบอลหน่อย
เริ่มก่อนเลยค่ะ
ก็สำหรับผมก็อยากจะให้ เข้ามากันเยอะครับเพราะว่าตอนนี้ กำลังแบบ บอลไทยกำลังพัฒนา ไปสู่ระดับเอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วฝีเท้าก็ดีดีหมดทุกอย่างครับตอนนี้ขาดอย่างเดียวครับ แฟนบอล จะมารวมตัวกันเพื่อให้บอลไทยพัฒนาครับ
ท่าเรือบ้างท่าเรือบ้าง
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้มาเชียร์กันเยอะๆค่ะก็ ท่าเรือก็รู้สึกว่าจะพัฒนาขึ้นอย่างเมื่อวานนะคะก็ <laughs> สามารถชนะยะลาได้1-0นะคะคือเครื่องพิสูจน์ว่าบอลถ้วย <laughs> เราต้องมาสนามศุภชลาศัยอีกแน่นอนค่ะ ก็เชิญชวนให้แฟนบอลนะคะมาเชียร์กันเยอะๆค่ะ